วิธีการทำรูปน้องแมวโผล่จากหลุมพ่นไฟง่ายๆ โดยไม่ต้องโหลดแอปไปดูกันเลย
หนึ่ง เข้าที่ Google Chrome ได้เลย หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Gemini จากนั้นจะเจอเว็บ Gemini คลิกเข้าไปได้เลย
หลังจากเข้าเว็บมาจะเจอหน้าต่างแบบนี้ ให้สังเกตจะมีไอคอนรูปบวกทางด้านล่างซ้าย ให้กดที่ไอคอน แล้วกดเลือกที่อัปโหลดไฟล์
หลังจากนั้นให้เลือกรูปน้องแมวของเรามาหนึ่งรูป
หลังจากนั้นให้วางคำสั่งที่เราแจก อยู่ใต้คอมเมนต์มาวางได้เลย
แล้วกดที่จุด สาม จุดเพื่อเลือกโมเดลทำรูป ให้กดเลือกที่รูปภาพ หลังจากนั้นให้กดส่งได้เลย
แล้วรอ เอ ไอ Gen สักครู่
เมื่อเจนเสร็จแล้ววิธีการเซฟรูปภาพ กดคลิกที่รูปภาพ จะขึ้นไอคอนดาวน์โหลด กดโหลดได้เลย
เพียงเท่านี้ก็ได้น้องแมวโผล่จากหลุมน่ารักน่ารักแล้ว ใครที่ชอบทริคดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ